ครับก็สวัสดีนักเรียนเตรียมทหารอีกครั้งนะครับ <coughs> สำหรับคาบนี้นะครับครูก็จะมาสอน เกี่ยวกับการวัดค่ากลางข้อมูลนะครับ แต่ว่า สาระสำคัญจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของสัญลักษณ์แทนการบวกนะครับ ซึ่ง ค่ากลางข้อมูลเนี่ยนักเรียนก็คงได้เรียนมาแล้วบ้างนะครับ ก็คือค่ากลางข้อมูลคืออะไรนะครับ ก็คือค่าที่ เหมาะสมสำหรับที่จะใช้เป็นตัวแทนข้อมูลในชุดนั้นๆนะครับ ซึ่งก็มีหลายวิธีใช่ไหมมีหลายแบบนะเช่น ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมที่นักเรียนเคยได้ยินมานะครับ เคยได้เรียนมาบ้าง ซึ่งแต่ละข้อมูลก็จะมี วิธีการหาค่ากลาง แตกต่างกันออกไปนะครับ และข้อมูลแต่ละแบบก็เหมาะสมสำหรับ ค่ากลางแต่ละชนิดนะ นั้นเดี๋ยวนักเรียนจะได้ศึกษาในหัวข้อถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เรามาพูดถึงความรู้เบื้องต้นที่จำเป็นในการเอาไปใช้ในการคำนวณนะครับ นี่ก็เรียกว่า สัญลักษณ์ แทนการบวกนะครับแทนการบวกที่เราเรียกว่าซิกมาถูกไหมที่เราเรียกว่าซิกมาหรือว่า summation ก็ได้ถูกไหมครับ ทีนี้ ความหมายของเขาก็คือซิกมา xi ใช่ไหมครับคือมันจะมีตัวที่เป็น subscript หรือว่าตัวห้อยนะฮะซิกมา xi i เท่ากับ1ถึง n นั่นหมายความว่า ผลบวกนั่นเองซิกมาก็คือผลบวกนะครับ x 1บวก x 2บวก x 3ไปจนถึง xn นะครับเขียนสั้นๆว่าซิกมา xi i เท่ากับ1ถึง n นะครับแต่ถ้าเกิดมันมี ตัวแปร2ตัวในที่นี้มีตัวแปร f กับ x นะครับซึ่งก็ subscript i เหมือนกันนะครับ นะก็ตัวนี้เราก็จะต้อง รันตัวแปรเป็นนะครับเช่นอย่างนี้ sigma f i x i i เท่ากับ1ถึง5ก็จะเป็น f 1 x 1บวก f 2 x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง f 5 x 5นั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับตัวนี้ ตัวที่มีตัว i เนี่ยมีอยู่2ตัวนะครับแต่ตัว c เนี่ยเขาเรียกเป็นค่าคงที่ถูกไหม เพราะนั้นตัว c ก็จะไม่มี c 1 c 2อะไรนะครับก็จะมีแค่ ตัว x กับ y นะครับอย่างข้อนี้ sigma x i y i บวก c i เท่ากับ1ถึง3นะก็เป็น x 1 y 1บวก c x 2 y 2บวก c แล้วก็บวกกับ x 3 y 3บวก c เนาะ สุดท้ายนี่ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดกรณีถ้ามันเป็นยกกำลังสองนะครับเราอาจจะใช้สมบัติก็ได้หรือเรากระจาย หรือเราจะยกกำลังสองไปเลยก็ได้นะครับนะอันนี้ตัวแปรเขา xi นะ i เท่ากับ1ถึง n เพราะฉะนั้นก็2 x 1ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองจนถึง2 xn ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับอันนี้ก็ ไม่น่าจะ ยากเกินความเข้าใจของนักเรียนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสมบัติของซิกมาหน่อยนะครับ สมบัติของซิกมานะครับข้อแรกเลยซิกมา c นะ i เท่ากับ1ถึง n นะครับ ซิกมา c เนี่ยนะ i เท่ากับ1ถึง n เนี่ยจะเท่ากับ c คูณ n นะครับซึ่งพิสูจน์ได้ไม่ยากนะครับพิสูจน์ก็คือซิกมา c หมายว่าอะไรครับก็คือ c บวก c บวก c บวกไปเรื่อยๆครับ กี่ตัวครับ ก็ n ตัวนะมันก็เลยได้ cn เนาะ ต่อไป อันนี้เหมือนกันครับซิกมา c xi ครับจริงๆมันก็คือ c ใช่ไหม cx 1นะ cx 2ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับ จนถึง cxn ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงตัว c ออกมาอันนี้ก็ x 1 x 2นะ x 3ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง xn เพราะฉะนั้นมันก็เลย ตัวนี้ก็เรียกว่าซิกมาใช่ไหมซิกมา xi นะ i เท่ากับ1ถึง n อย่างนี้นะครับ สำหรับข้อ3ข้อ4ก็เดี๋ยวนักเรียนลองไปพิสูจน์เองนะครับข้อ3ก็คือบวกนะกระจายเข้าไปได้นะแจกเขาเรียกว่ากระจายซิกมาเข้าไปได้ลบก็ได้นะครับบวกลบได้หมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็แจกเข้าไป นะแจกเข้าไปแล้วก็ไปใช้สมบัตินะข้อที่2ช่วยก็ดึง a ออกมานะครับอันนี้ก็ซิกมา b ก็คือ bn เนาะนักเรียนลองไปพิสูจน์นะครับ แล้วก็นักเรียนสังเกตว่าอะไร บวกลบนี่แจกซิกมาได้นะครับแต่ว่าคูณหารแจกไม่ได้เนาะ โอเคนะครับ ผ่านนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่าง ที่6ในหนังสือเรียนนะครับ เขาบอก x 1คือ2 x 2คือ5 x 3คือ6นะ x 4คือ8ข้อนี้เขาให้หาซิกมา xi i เท่ากับ1 xi ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2 i เท่ากับ1ถึง4อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น2ลบ1ใช่ไหมครูแทนเข้าไปเลยเนาะ x 1 x 1ก็คือ2บวกด้วย x 2ก็คือ5ลบ1ต้องยกกำลัง2บวกด้วย อะไรครับ6ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวกด้วย8ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะ โอเค อันนี้ก็จะได้1ใช่ไหม1กำลัง2ได้1อันนี้ได้16เนาะอันนี้ได้25และอันนี้ได้ เท่าไหร่ครับ49ก็จะเป็น ทั้งหมดแล้วก็จะเป็น91ครับ ส่วนข้อ2นะข้อ2ก็จะเป็น อันนี้เราแจกเข้าไปนะแล้วก็ใช้สมบัติของซิกมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น3จริงๆมันคือซิกมาของ 3xi เนาะ ครูก็ดึงเลข3ออกไปเลยแล้วกันนะครับ i เท่ากับ1ถึง3นะข้อนี้เขารันถึงแค่3นะครับ บวกด้วยซิกมา บวกด้วยซิกมา5ของ1ถึง3 โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น3วงเล็บใช่ไหม x 1ของเราคือ2กำลัง2นะครับบวกด้วย x 2ก็คือ5กำลัง2นะแล้วก็ x 3คือ6ยกกำลัง2ส่วนอันนี้ก็คืออะไรครับ3คูณ5เนาะ3คูณ5อันนี้ก็จะเป็น3คูณด้วย4บวก25บวก36บวกด้วย15เนาะ ก็จะเท่ากับ3คูณด้วยเท่าไหร่ครับ65ใช่ไหม65แล้วก็บวกด้วย15โอเครวมแล้วก็จะเป็น210ถูกไหมฮะ210อันนี้ได้195นะ195บวก15นะครับ โอเค ผ่านนะครับ นี่ก็ เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับของการใช้ซิกมาต่อไปครับ ข้อ7ครับตัวอย่างที่7เขาบอกว่าถ้าซิกมา xi คือ 1,800 นะแล้วก็ซิกมา x โทษซิกมา xi กำลังสองคือ 1,800 แล้วก็ซิกมา i เนี่ยนะมันบังนะที่ คือซิกมา xi คือ92นะครับ92ให้หาซิกมา xi ลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหม โอเค i เท่ากับ1ถึง20นะครับ วิธีทำครับ ซิกมา xi ใช่ไหม ลบ5ทั้งหมดยกกำลังสอง นะ i เท่ากับ1ถึง20อันนี้เรากระจายกำลังสองสมบูรณ์ก่อนเป็นซิกมา xi กำลังสองลบ10 xi แล้วก็บวก25เนาะ โอเคครับแล้วก็ i เท่ากับ1ถึง20อันนี้เราแจกซิกมาเข้าไปครับซิกมา xi กำลังสองลบอันนี้คือซิกมา10 xi ใช่ไหมครูก็ดึง10ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็บวกด้วยซิกมาของ25คือเป็นค่าคงที่เราก็ต้องใส่ซิกมานะครับ i เท่ากับ1ถึง20นะ ใส่เข้าไปก่อน ทีนี้โจทย์ของให้มาแล้วเนาะซิกมา xi กำลังสองนี่คือ 1,800 เราก็ใส่ไปฮะ1,800 ลบ10ซิกมา xi ให้มาแล้วคือ92ส่วนอันนี้ก็ใช้สมบัติก็คือ25คูณด้วย20เนาะอันนี้ก็ได้ 1,800 ลบ920 บวก500ถูกไหม บวก500ก็จะเหลือ 1,380 โอเคนะครับ เรียบร้อย โอเค อันนี้ก็ไม่ยากอะไรเนาะก็ใช้ กระจายแล้วก็ กระจายกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็กระจายซิกมาเข้าไปแล้วก็ใช้สมบัติของซิกมาที่ให้ไว้นะครับ โอเคนะ ผ่านนะครับ ปั๊บ ต่อไปครับตัวอย่างสุดท้ายละ ตัวอย่างที่8ครับเขาบอกว่าซิกมา xi กำลัง xi ลบ3หมดกำลัง2คือ570ซิกมา xi คือ60ไม่หาซิกมา xi กำลัง2นะครับ วิธีทำเหมือนเดิมครับ เราก็กระจายตัวนี้ก่อนเนาะซิกมา xi ลบ3 i เท่ากับ1ถึง100เท่ากับนะอันนี้ครูกระจายเป็นซิกมานะ xi กำลัง2ลบ6 xi บวก9ไหม i เท่ากับ1ถึง100เราก็แจกซิกมาเข้าไปครับซิกมา xi กำลัง2ลบ6อันนี้ครูก็เอา6ออกมานะ บวกด้วยซิกมาของ9อันนี้ i เท่ากับ1ถึง100โอเคนะครับ เสร็จแล้วซิกมา อันนี้เขาให้มาแล้วเนี่ยคือ570เราก็แทนตัวเลขเข้าไปอันนี้ก็เหมือนเดิมนะซิกมา xi กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง100ลบ6ซิกมา xi ให้มาแล้วคือ60ใช่ไหมส่วนตัวนี้ก็คือ9คูณด้วย100เสร็จแล้วเดี๋ยวเราย้ายข้างนะ ตัวนี้ก็จะเป็น570นะครับบวกเดี๋ยวคูณเลขเลยกันเนาะ360ลบด้วย900เท่ากับอะไรครับซิกมา xi กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง100นะครับ ได้คำตอบมาจะได้ว่าซิกมา xi กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง100ก็จะเท่ากับเท่าไหร่อันนี้เป็น930ก็เหลืออยู่30โอเคไหมครับ ก็ตอบ อย่างนี้ครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ให้รู้จัก สัญลักษณ์แทนการบวกและการเอาไปใช้เนาะก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ